แรงงานอยู่บางใหญ่ดูแลคุณยายจ้ะ
มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงอายุมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีมานานแค่ไหนคะ
8 ปี
สวัสดีนายจ้างทุกท่านนะคะ ไม่ว่านายจ้างท่านใดนะคะ ที่อยากได้แม่บ้านที่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้นะคะ ทางบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีๆนะคะ ก็ให้บริการจัดส่งได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ทางบริษัทของเราก็เปิดทำการปกติแล้วนะคะ หลังจากที่หยุดปีใหม่ไปหลายวัน เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์คนงานนะคะ ว่าชื่ออะไรสัญชาติอะไรได้งานที่ไหนนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกาจ้ะชื่อจริงชื่อเล่นชื่อคำจ้ะ
ค่ะแล้วเป็นคนสัญชาติไหนเอ่ย
คนลาวจ้ะ
ไม่ทราบว่าได้งานอะไรที่ไหนคะ
แรงงานอยู่บางใหญ่ดูแลคุณยายจ้ะ
มีประสบการณ์ดูแลผู้สูงอายุมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีมานานแค่ไหนคะ
8 ปีจ้ะ
ไปทำงานวันไหนคะ
พรุ่งนี้วันนี้จ้ะ
ไปวันนี้เลยเนาะ แล้วก็ตอนสัมภาษณ์กับนายจ้างนายจ้างใจะดีไหมคะ
ไม่ได้สัมภาษณ์แต่เราบ่ให้สัมภาษณ์
อ๋อนายจ้างรับเลยโอ้ยโชคดีมากๆเลยนะคะนายจ้างใจดีก็อยู่กับนายจ้างนานๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือจะ พี่คนนี้ก็จะเป็นคนสัญชาติลาวนะคะ จะได้งานเป็นแม่บ้านกึ่งดูแลผู้สูงอายุนะคะ จะอาจขี้อายไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เดินทางไปทำงานวันนี้เลยนะคะ ทางบริษัทของเราก็จะจัดส่งไปถึงบ้านนายจ้างเลยนะคะสำหรับนายจ้างท่านใดที่อยากได้แรงงานไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพี่เลี้ยงคนดูแลผู้สูงอายุนะคะ รวมกระทั่งแรงงานกรรมกรอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากับทางแม่บ้านดีๆได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการปรึกษาฟรีก่อนจ้างงานเลยค่ะสำหรับคนงานท่านใดที่อยากได้งานนะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครงานได้เลยนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บริการมันยากไม่ขาดไม่หาย อยู่โดยสบายใจได้คุณภาพทุกวัน